พอจับได้เสร็จเรียบร้อยผมก็ถามว่าของเหลือเท่าไหร่ไอ้สัตว์เอาปืนจี้มันของเหลือเออมีมีดด้วยสลับมีดของเหลือเท่าไหร่ พูดมาตามตรง มันบอก เหลืออยู่สักล้านสามได้ครับโอ้โหไอ้เหี้ยหัวลอยเลยหัวลอย หัวลอยจากไอ้ที่ในรถเนี่ยปึ้งกระเด้งขึ้นกระเด้งลงเลย ดีใจเมื่อก่อนไม่มีใครจับได้แสนเม็ด
อ่าฮะ
แสนเม็ดเนี่ยผมไปจับได้ที่เขาเขาย้อยเนี่ย
ฮะ
แสนเม็ดถือว่าหรูแล้วเด่นแล้วต้องระดับรัฐมนตรีแถลงข่าวเลยนะแสนเม็ดอะ
ฮะ ครับ
นี่ล้านครั้งแรกในประเทศไทย
เออ คือของของอยู่ที่ตรงนั้นเลยป่ะฮะหรือว่าของที่อื่นอ๋อ
ไม่ได้อยู่มันเอามาส่งเราแค่สองหมื่น
ครับ
ผมก็ถามมันว่าของเหลือเท่าไหร่มันบอกเหลือสักล้านสามได้ไหมครับ
อ่า
ตกกระจาย ไปไปไปมึงพาไปผมก็โดดเข้ารถมันเลย
ครับ
โดดเข้ารถมันมึงพากูไปเลย